ATP30 นะครับเราให้บริการขนส่งบุคลากรให้กับทางภาคโรงงานอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับโดยที่เรามีฐานการให้บริการอยู่ในโซนภาคตะวันออกก็ประกอบไปด้วยชลบุรีระยองปราจีนบุรีฉะเชิงเทรานะครับณปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะพูดถึงผลประกอบการไตรมาสสามหน่อยค่ะแหมมีการล็อกดาวน์น้ำมันราคาเอ่อก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแต่เรายังมีกำไรแล้วเก้าเดือนเนี่ยก็กำไรค่อนข้างดีด้วยอยากให้พี่ปิยะเล่าหน่อยค่ะว่าเราเติบโตยังไงจากอะไรบ้างคะ
ครับผมก็คือในไตรมาสสามเนี่ยเราเรามีรายได้นะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านบาทซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นรายได้ต่อไตรมาสเนี่ยสูงที่สุดที่ผ่านมานะครับเหตุผลก็คือเนื่องจากว่าในไตรมาสสามเนี่ยเรามีลูกค้าใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นลูกค้ารายใหญ่
ค่ะ
นะครับก็คือที่เราเคยให้ข่าวไปก็คือ
ค่ะ
Mitsubishi Electric Motor นะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยเราให้บริการรถอยู่ตั้งเกือบเจ็ดสิบคัน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันลูกค้าเดิมที่ใช้บริการอยู่ก็ได้มีมาตรการในการเพิ่มรถนะครับ ในช่วงที่มีการระบาดต่างๆก็มีการเรียกใช้รถเพิ่มขึ้นทำให้ยอดการใช้รถเนี่ยสูงขึ้นทำให้เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะในแง่ของ margin ล่ะคะแล้วก็กำไรนะคะที่เติบโตเพิ่มขึ้นนี่ยังไงบ้างคะ
ในแง่ของ Margin ต้องต้องเรียนว่าถ้าดูลึกๆใน Margin เนี่ยเราเคยมี Margin ในช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยช่วงที่ราคาน้ำมันต่ำๆเนี่ยกรอสอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบห้านะครับแต่ว่าในสภาวะตอนนี้เนี่ยน้ำมันค่อนข้างสูงแต่ว่าทางฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยก็ได้มีการพยายามที่จะปรับปริมาณการใช้น้ำมันให้ให้ประหยัดมากขึ้นนะครับเราก็สามารถทำในเรื่องของ
ค่ะ
cost เนี่ยได้ประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วย Economic of Scale เนี่ย เอส จีแอนด์
ค่ะ
เอ เราก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นทำให้ตัวยอดผลกำไรของเราเนี่ยก็โตขึ้นมานะครับแต่ก็โดย Margin เนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังต่ำกว่าช่วงที่ดีที่สุดที่เราเคยทำได้ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าราคาน้ำมันเป็นใจเนี่ย
อืม ค่ะ
เราน่าจะทำอัตราการทำกำไรได้ได้ดีกว่านี้นะครับ
อืมอืมค่ะค่ะช่วงต่อจากนี้นะคะมองยังไงบ้างคะทางผู้บริหารมองว่าเอ๊ะราคาน้ำมันนี่จะเพิ่มขึ้นสูงอีกไหมแล้วเรามีวิธีการรับมือยังไงบ้างคะ
จากประสบการณ์ของเรานะครับเราเห็นแล้วว่าราคาน้ำมันบ้านเราเนี่ยจะเป็นลักษณะไซเคิลนะครับก็คือจะมีลักษณะการขึ้นอยู่ในช่วงหนึ่งแต่แล้วหลังจากนั้นก็จะลงมานะครับเป็นเป็นราคาน้ำมันของตลาดโลกผมคิดว่าในช่วงฤดูหนาวอาจจะมีราคาทรงตัวอยู่ในประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าภาครัฐก็กำลังเริ่มพิจารณานโยบายต่างๆที่จะสนับสนุนหรือช่วยเหลือ นะครับผมคิดว่าราคาน้ำมันดีเซลที่สามสิบบาทนี่น่าจะเป็นราคาที่ที่ค่อนข้างสูงละ
ค่ะ
นะฮะน่าจะไม่สูงไปกว่านี้มากนักแล้วนะครับครับ
อืม
ทีนี้ในแง่ของธุรกิจของเราเนี่ยเราก็คิดว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยเราก็คงมีการเพิ่มฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่มีการเปิดประเทศเนี่ย
อื มค่ะ ค่ะ
ทั้งในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมทั้งในส่วนของการท่องเที่ยวผมว่าก็เริ่มสดใสมากขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เราจะเราจะไปลุกลูกค้ากลุ่มไหนคะเล่าเล่าหน่อยได้ไหมคะอุตสาหกรรมโรงงานตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วท่องเที่ยวล่ะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นว่าเรามีไปจับกลุ่มท่องเที่ยวด้วย
เอ่อครับผมในแง่ของอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็ได้บทเรียนจากช่วงโควิด ที่ระบาดมาเราพบว่าบางอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีการลดกำลังการผลิตลงบ้างนะครับพนักงานมีการชะลอตัวหรือว่าลดการเดินทางลง แต่ว่าเราพบว่ามีอุตสาหกรรมอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งดูแลพนักงานกลุ่มส่วนหนึ่งของโรงงานเนี่ยเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับเราอุปมาไปเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มไข่แดงเนื่องจากว่าโรงงานเนี่ยจะหยุดการผลิตเลยถ้าขาดพนักงานกลุ่มนี้
ค่ะ
ในช่วงโควิดเนี่ยบางโรงงานถึงขนาดต้องไปเช่าโรงแรมแล้วก็เอาพนักงานขับรถของเราเนี่ยไปอยู่กับพนักงานโรงแรมแล้วก็มาทำงานที่โรงงาน
ค่ะ
โดยที่ไม่ให้ไปเจอผู้คนที่ไหนเลยนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าโอ้การดูแลพนักงานกลุ่มนี้เนี่ยมีการดูแลเป็นพิเศษ
อืม
ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นพนักงานฝ่ายผลิตของภาคโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า continuous process นะครับคือโรงงานที่โดนเครื่องโดยระบบอัตโนมัติ เช่นโรงไฟฟ้าโรงปิโตรเคมีโรงกลั่นน้ำมันพนักงานกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องเดินทางสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปีเลยไม่มีวันหยุดเราก็เลยมองว่าการขนส่งพนักงานกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากเราก็เลยมาโฟกัสที่กลุ่มนี้นะครับ
อืมค่ะ อืม
ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเราก็คงยังทำในรูปแบบที่ว่าเราร่วมมือกับทางราชาเฟอร์รี่นะครับที่จะขนส่งนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพไปที่เกาะพะงัน
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะเริ่มกลับมาให้บริการได้ในต้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะเอ่อในแง่ของกลุ่มลูกค้าที่ที่บอกว่าเราเป็นเป็นลูกค้าพวกกลุ่มไข่แดงพวกอะไรเงี้ยตอนนี้เราได้เราได้ลูกค้าเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับเดิมทีเนี่ยเราให้บริการกับกลุ่มนี้อยู่ก็จะมีเอ่อโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์เอ่อโรงกลั่นน้ำมันเอ่อ
ค่ะ
เอส พี อาร์ ซี นะครับตอนนี้เราก็ได้ เอ่อสัญญาในการขนส่งพนักงานกลุ่มนี้ที่ พี ที ที จี ซี นะครับแล้วก็เอ่อ จี พี เอส ซี ซึ่งก็เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดเหมือนกันนะครับก็จะเริ่มให้บริการตั้งแต่ธันวาและก็มกรานี้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะลูกค้าใหม่เนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนฐานการเติบโตของเราให้เพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนคะเราประเมินยังไงบ้าง
เอ่อผมคิดว่าลูกค้าที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะ vary ตามจำนวนรถเลยนะครับก็เราจะใช้รถตู้เนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบคันนะครับรถตู้เจ็ดสิบคันเนี่ยผมก็เข้าใจว่าน่าจะ contribute รายได้เอ่อประมาณสัก เกือบเกือบใกล้ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ที่จะจะจะทำให้เรามี backlog on hand นะฮะ
ค่ะค่ะพูดถึง backlog หรือว่าสัญญาในมือปัจจุบันนี้เรามีมีอยู่จำนวนเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
สัญญาในมือตอนนี้เนี่ยเรามีลูกค้านะครับที่เราให้บริการอยู่มาสักห้าสิบสองรายนะฮะ ยอด backlog เนี่ยผมเข้าใจว่าตัวเลขเราไม่ได้ติดตามใกล้ชิดมากนะครับประมาณสักพันกว่าล้านเศษๆนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะนะคะ
รับรู้ยังไงบ้างคะ ยาวไหมคะ
ก็จะทยอยรับรู้ไปในช่วง สามถึงห้า ปีนะครับ
อืม
โดยโดยปกติเอ่อ backlog ของเราเนี่ยอายุสัญญาเนี่ยจะจะยาวแบบเป็นเป็นหนึ่งปีหรือว่ามากกว่ายังไงบ้างคะอายุสัญญา
มากกว่านะครับประมาณห้าปี
อืมนะคะ
ครับผม
ห้าปีทั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ย backlog มันก็จะทยอยหมดบางสัญญาก็จะหมดเร็วขึ้นบางสัญญาก็มาแต่ว่าภาพรวมทั้งหมดที่เราให้บริการเนี่ยก็สัญญาก็จะประมาณห้าปี
ค่ะนะคะภาพของปีนี้ไม่น่าห่วงละเพราะว่าตอนนี้ฟ้าเปิดละ <laughs> เริ่มฟื้นเอ่อมีแสงสว่างมากขึ้นละนะแล้วก็แต่ปีหน้าเนี่ยจะฟ้าฟ้าเนี่ยจะสว่างจ้าไหมคะจะเติบโตสดใสมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ในแง่ของยอดขายผมคิดว่าน่าจะสดใสมากนะครับเนื่องจากว่าได้มีการเปิดประเทศนะครับได้มีการกำลังการผลิตนะครับแล้วก็ มีมีเรื่องของ demand supply ถ้าท่องเที่ยวกลับมาเนี่ย supply ก็ก็ส่วนหนึ่งก็จะต้องถูกเอาไปใช้งานในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ทำให้ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ก็ น่าจะมีการเรียกใช้รถในในอัตราที่ที่มากขึ้นแล้วก็มีการขยายตัวมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
เราเรามองเป้าหมายการเติบโตยังไงบ้างคะ
เอ่อตั้งแต่เราร่วมมี Strategic Partner เข้ามานะครับเราก็เลยเร่งอัตราการขยายตัวเราก็หวังว่าเราจะ growth อยู่ที่ประมาณสักปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม ค่ะจากเดิมจากปกตินี่เราโตยังไงบ้างคะที่ผ่านมา
จากปกติเนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่เราเข้าตลาดมาเนี่ยเราโตบางปีก็
ก่อนที่มี partner
สิบเปอร์เซ็นต์ บางปีก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงนั้นนะครับ โดยเฉลี่ยน่าจะอยู่ประมาณใกล้ๆ
อ๋อค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผ่านมา
อืมค่ะค่ะแต่พอมี partner ก็โตยี่สิบเลยเนาะ
จิม
ก็หวังว่า
<laughs> จิมขออนุญาตถามแบบนี้ค่ะว่าก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยนะคะอัตรา คือลูกค้าของเราเนี่ย ในตอนนี้กับตอนก่อนเกิดโควิดเนี่ยการฟื้นตัวเป็นยังไงบ้างคะหมายถึงว่าฟื้นดีขึ้นแล้วละ เหมือนช่วงก่อนโควิดหรือยังหรือว่าเริ่มทยอยฟื้นทยอยฟื้นมากขึ้น
เอ่อเริ่มทยอยฟื้นทยอยฟื้นมากขึ้นนะครับกำลังการผลิตเนี่ยอาจจะยังไม่เท่ากับก่อนโควิดแต่การใช้รถเนี่ยอาจจะมากกว่าช่วงก่อนโควิด เหตุผลก็คือเรื่องของการป้องกันเรื่องการแพร่ระบาดอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าหลังจากที่ลูกค้าเริ่มกลับมาใช้กำลังการผลิตเต็มกำลังเนี่ยนะครับผมคิดว่าจะมีการการใช้รถที่เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป
อืมนะคะเท่าที่เราประเมินเนี่ยน่าจะปีไหนคะที่จะกลับมาเต็มหน้า
อืม
ปลายปีหน้าทันไหมคะหรือยังไง
หวังว่าผมว่าไตรมาสสองปีหน้าน่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าว่าน่าจะกลับมาเพราะว่าผมเข้าใจว่าในภาคของการส่งออกในภาคของอุตสาหกรรมเนี่ยจะจะฟื้นตัวค่อนข้างเร็วเนื่องจากว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นการฟื้นตัวในประเทศแต่เป็นการฟื้นตัวของต่างประเทศนะฮะซึ่งตอนนี้ผมเข้าใจว่าต่างประเทศนี้น่าน่าจะกลับมาได้ดีพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ
ถามว่าทำไมถึงถามเพราะว่าจะสะท้อนผลประกอบการทางฝั่งของ ATP30 ด้วยนะคะจะได้รับอานิสงส์ดีและต่อดีต่อเนื่องว่าอย่างนั้นเลยค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
นะ
ครับผม
ถามถามทางผู้บริหารนี้ค่ะนอกจากการให้บริการในส่วนของการรับส่งพนักงานแล้วเราแตกลายไปท่องเที่ยวแล้วเรามีแผนที่จะขยายไปในส่วนของการให้บริการอื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ในปีนี้เราได้มีการทดลองนะครับด้วยความว่าเราก็มาดูว่าเรามีจุดแข็งอะไรบ้างนะครับเราก็พบว่าเรามีจุดแข็งในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของรถเรื่องของการซ่อมบำรุงเรื่องของการดูแลเราก็เลยไปรับบริหารแต่ว่าเราก็อยากที่จะ นอกจากได้ในส่วนของรายได้แล้วเนี่ยเราอยากได้ประสบการณ์ด้วยเราถึงได้ไปรับบริหารในส่วนของรถไฟฟ้านะครับทั้งเป็นเรื่องของ
ค่ะ
passenger car แล้วก็ทั้งในเรื่องของเป็นรถบัสไฟฟ้า
ค่ะ
ก็ก็เราตามที่แจ้งข่าวไปนะฮะเราไปรับบริหารให้กับทาง อี วี มี Plus และก็ Arun Plus นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ก็ที่ผ่านมาประสบการณ์ สองสาม เดือนที่ผ่านมาผมว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
อืมค่ะค่ะเอ๊ะอย่างนี้มันจะมีส่งผลต่อรายได้ในโค้งสุดท้ายของเราหรือเปล่าคะตัวตัวที่เราเข้าไปรับบริหาร
เอ่อมีฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มทยอยรับรู้รายได้เข้ามานะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมว่าสิ่งที่ได้มากกว่ารายได้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของประสบการณ์นี่แหละครับเนื่องจากว่าเราก็จะเป็นคนแรกๆที่ได้บริหารจัดการได้ดูแลได้ซ่อมบำรุงได้ใช้ทดลองขับทดลองเติมไฟอะไรกับรถที่เป็นเป็นเทคโนโลยีใหม่ตรงนี้
อืม อืมค่ะค่ะในในแง่ของพวกต้นทุนราคาน้ำมันตรงนี้ถามตรงว่าเรากังวลไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วราคาน้ำมันเนี่ยคือคือต้นทุนหลักๆของ ATP30 เลย
เอ่อต้องเปิดเผยได้เลยนะว่าในช่วงที่น้ำมันแพงขึ้นมาเนี่ยทำให้ต้นทุนน้ำมันของเราเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเทียบเท่ากับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นะครับซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยถ้ากลับไปเป็นราคาน้ำมันในช่วงที่ราคาน้ำมันไม่แพงเนี่ยเราจะมีมาร์จิ้นเพิ่มอีกตั้ง
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราก็คิดว่าโอเคตรงนี้เนี่ยเราก็ยังพอรับมือไหวนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมีแนวทางที่จะ เอ่อบริหารจัดการเรื่องของการใช้น้ำมันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกนะ
อืมค่ะแสดงว่ารอลุ้นน้ำมันลง margin เราก็ต้องขึ้นด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคเป็นภาพแบบนั้นไปนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารนะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก ATP30 มากขึ้นค่ะ
ครับผมก็ต้องเรียนว่า ATP30 ผ่านวิกฤตมาในช่วงของโควิดอยู่พอสมควรนะฮะสองปีนี้ก็จะสังเกตว่าในแง่ของงบของเราก็จะสะท้อนสถานการณ์ในแต่ละช่วงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้านักลงทุนติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็จะมองเห็นภาพของทางบริษัทแล้วก็เข้าใจธุรกิจแล้วก็ประเมิน มูลค่าของบริษัทได้ได้อย่างค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับเนื่องจากธุรกิจของเราก็เข้าใจไม่ยากแล้วก็สถานการณ์ต่างๆก็กระทบ บวกก็บวกลบก็ลบนะครับไม่ไม่ไม่มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการติดตามข้อมูลข่าวสาร นะฮะจะจะเป็นเรื่องสำคัญในการที่จะประเมินมูลค่าของบริษัทได้ครับ
ค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ขอบพระคุณผู้บริหารมากๆนะคะ ที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิ๋มในรายการค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ